大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวในภาษาจีนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง自我介绍自我介绍นะคะ แปลว่าการแนะนำตัวเองเนาะเวลาเราแนะนำตัวเองเราก็จะพูดยังไง พูดชื่อใช่ไหมคะ พูดอายุ ถ้าสมมติว่าคุยกับเพื่อนต่างชาติใช่ไหม เราก็ต้องบอกใช่ไหมคะว่าเราเป็นคนประเทศไหนถูกไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะมาดูอันแรกเลย การแนะนำตัวอันแรกคือการทักทายสวัสดีนะคะ สวัสดีภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย你好ถูกไหม你好แปลว่าสวัสดีนะคะ ในนี้มีอะไร你好我叫นะคะ我叫คำว่า我叫แปลว่าฉันชื่อนะคะ ฉันชื่อ หลังจากคำว่า我叫ตรงนี้ให้เด็กๆเติมชื่อตัวเองเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นของเหล่าซือแล้วกัน เหล่าซือชื่อว่าเหล่าซือหลินถูกไหม เหล่าซือชื่อเล่นว่าหลินนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเหล่าซือแนะนำตัวเหล่าซือก็จะบอกว่า你好我叫หลินนะคะ你好我叫หลินเห็นไหมหลังจากคำว่าหลินนะคะหลังจากคำว่าเจียวคำนี้จะใส่ชื่อเล่นนะคะ เราชื่อเล่นว่าหลินถูกไหมก็ใส่คำว่าหลินลงไปสมมติเพื่อนๆเด็กๆคนอื่นไม่ได้ชื่อนี้ล่ะชื่ออื่นสมมุติว่าเราชื่อว่าเป็น ปลาละกันสมมุติเราชื่อว่าปลาเราจะแนะนำตัวว่าเราชื่อปลาเราจะพูดยังไงเราก็ต้องพูดว่า你好我叫ปลานะคะ你好我叫ปลาหรือว่าชื่ออื่นมีชื่ออะไรอีกไหมสมมุติเราชื่อ เป็นขนุนละกันโอเคสมมุติเราชื่อว่าขนุนเรามีชื่อว่าขนุนเราต้องการแนะนำตัวเองภาษาจีนก็จะบอกว่า你好我叫ขนุน你好我叫ขนุนประมาณนี้นะคะหลังจากคำว่าเจียวตรงนี้ให้ใส่ชื่อตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นก็ได้นะคะได้ทั้งสองแบบเลย你好我叫แปลว่าสวัสดีฉันชื่อแล้วตามด้วยชื่อของตัวเองเนาะอันนี้คือประโยคแรกนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซือค่ะ你好我叫อีกรอบนึงนะคะ你好我叫แปลว่าสวัสดีฉันชื่อนะคะต่อไปเป็นประโยคที่2ประโยคที่2อันนี้จะเกี่ยวกับอายุของเราแล้วปกติเด็กๆจะอายุ7ขวบถูกต้องไหมเด็กๆอายุ7ขวบใช่ไหมคะ7ภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย7ภาษาจีนออกเสียงว่าชีถูกไหมคะชีเด็กๆเห็นตรงจุดๆๆที่เราชูเว้นไว้ไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะเอาเป็นคำอ่านเนาะคำอ่านของประโยคนี้นะคะในคำอ่านประโยคนี้เด็กๆเขียนไปไว้ก็ได้ค่ะเขียนคำว่าชีชออีชีนะคะในช่องจุดๆๆเนาะที่เว้นไว้นะคะสามารถเขียนลงไปได้เนาะ เขียนว่าชีนะคะชี ประโยคนี้จะออกเสียงว่ายังไงมาดู我现在นะคะ我现在我แปลว่าฉัน现在แปลว่าตอนนี้นะคะ现在แปลว่าตอนนี้我现在七岁七岁七คือ7ถูกไหมซุยคำนี้นะคะซุยคำนี้เขาจะอยู่ตามหลัง เลขอายุของเราไม่ว่าเราจะอายุ1ขวบหรือ100ปีก็ตามนะคะคำว่าซุยจะอยู่ตามหลังเลขอายุของเราเสมอ ประโยคนี้จะเป็น我现在七岁我现在七岁นะคะแปลว่าตอนนี้ฉันอายุ7ขวบแล้วนะคะตอนนี้ฉันอายุ7ขวบแล้วเนาะ เด็กๆออกเสียงตามหลักสูตรทีละครึ่งประโยคค่ะ我现在我现在七岁七岁ทีนี้ลองรวมทั้งประโยคนะคะ我现在七岁我现在七岁ประโยคนี้แปลว่าตอนนี้ฉันอายุ7ขวบนะคะอายุ7ขวบเนาะ七岁นะคะ我现在七岁ก่อนหน้านี้แนะนำชื่อถูกไหมข้อนี้ก็เลยเป็นการบอกอายุนะคะบอกอายุไหนลองเอามารวมกันซิของก่อนหน้านี้แล้วก็ของอันนี้ด้วยเราก็จะพูดประโยคได้ว่า你好我叫แล้วตามด้วยชื่อนะคะ我现在七岁แปลว่าตอนนี้ฉันอายุ7ขวบแล้วนะคะอายุ7ขวบแล้วเนาะ ทีนี้ประโยคสุดท้ายเลยประโยคนี้เราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะสามารถอ่านตามได้เลยนะคะอ่านตามได้เลยประโยคนี้คือ我是泰国人我是泰国人นะคะแปลว่าฉันเป็นคนไทย เด็กๆลองออกเสียงตามเราซื้อทีละครึ่งนึงนะ我是泰国人อีกรอบนึงนะคะ我是泰国人ลองดูทั้งประโยคไหม我是泰国人我是泰国人แปลว่าฉันเป็นคนไทยนะคะประโยคนี้คำว่า我ใช่ไหม我แปลว่าฉันนะคะแปลว่าตัวเราเองนี่เองคำว่า是คำนี้是แปลว่าเป็นนะคะเขาแปลตรงตัวเลยเนาะ我是ฉันเป็นเป็นอะไรคำว่าไทกัวไทกัวแปลว่าประเทศไทยนะคะแปลว่าประเทศไทยส่วนคำว่าเหรินคำนี้แปลว่าคนนะคะไทกัวเหรินไทกัวเหรินก็แปลว่าคนไทยนะคะคนไทยเนาะ ประโยคนี้ทุกคนออกเสียงตามมาซื้ออีกรอบนึงค่ะ我是泰国人我是泰国人แปลว่าฉันเป็นคนไทยนะคะ ฉันเป็นคนไทยเนาะวันนี้เราเรียนรู้ทั้ง3ประโยคเลย ทั้งการแนะนำชื่อใช่ไหม你好我叫แล้วตามด้วยชื่อ แล้วก็我现在7岁และประโยคสุดท้ายคือ我是泰国人นะคะ我是泰国人แปลว่าฉันเป็นคนไทยเนาะทีนี้มาดูแบบฝึกหัด เราซื้ออธิบายก่อนนะ แบบฝึกหัดเรามี2แบบนะคะ คือ 1 ให้เด็กๆเขียนตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตรงนี้ลงไป หลังจากนั้นให้อัดคลิปตัวเองอ่านประโยคต่างๆเห็นไหมคะว่าในแต่ละประโยคมันจะมีคำอ่านอยู่ด้านบน เห็นไหม มีทั้งหมด3ประโยคนะคะ你好我叫แล้วตามด้วยชื่อ我现在7岁เห็นไหมที่ว่างๆอยู่ให้เติมคำว่าชีเข้าไปนะคะชออีชีเนาะ เพราะชีแปลว่า7ทุกคนอายุ7ขวบถูกไหม我现在7岁แปลว่าฉันอายุ7ขวบนะคะ我是泰国人ก็คือฉันเป็นคนไทยนั่นเองแต่ตรงที่เป็นตัวจีนเห็นไหมคะ หลังจากประโยคแรกตัวจีนนี้ฮาวอเจียวให้เด็กๆเติมชื่อจริง แล้วก็นามสกุลของตัวเองเข้าไปนะคะเขียนชื่อจริง แล้วก็นามสกุลตัวเองเข้าไปในช่องนั้นเนาะ หลังจากนั้นประโยคที่2 ประโยคที่2 เด็กๆสามารถเขียนตามหลดซื้อได้เลยนะคะ สามารถเขียนตามหลดซื้อได้เลยเนาะ ก็คือ我现在7岁นะคะ7岁ตอนนี้ฉันอายุ7ขวบ เขียนตามหลดซื้อได้เลยนะคะ อันนี้การบ้านที่เป็นแผ่นงานที่เป็นใบงานไม่ยากนะคะ ให้เด็กๆเขียนแค่นี้เองก็คือเขียนชื่อจริงกับนามสกุลของตัวเอง หลังจากนั้นประโยคที่2ก็คือชีซุยถูกไหม อายุ7ขวบให้เติมเข้าไปนะคะ เขียนตามซื้อไปได้เลยเนาะหลังจากนั้นทำอันนี้เสร็จแล้วให้เราอัดคลิปตัวเองนะคะ พูดประโยคแนะนำตัวเองนะคะ อย่างเช่นเราจะลองแนะนำตัวเองให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ你好我叫ตามด้วยชื่อจริงนะคะ我现在7岁我是泰国人อีกรอบนึงนะคะ你好我叫แล้วตามด้วยชื่อจริงนามสกุลของเรานะคะ我现在7岁我是泰国人อันนี้ตรงแนะนำตัวเด็กๆจะพูดเป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นก็ได้ แต่ทางที่ดีให้พูดเป็นชื่อจริงนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาส่งคลิปนะคะ อาจจะต้องมีเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงมากำกับด้วยเนาะ เขียนชื่อชั้นเลขที่บอกเราซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่บอกเป็นชื่อเล่นเนาะ สมมุติเราบอกเป็นชื่อเล่นมา เราซื้ออาจจะจำชื่อจริงหนูไม่ได้นะหนูก็ต้องเขียนชื่อจริงของเรากำกับมาด้วยนะคะ ในคลิปของเราเนาะสมมติส่งคลิปมาแล้ว แล้วก็ส่งข้อความชื่อชั้นเลขที่ตามมาก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะแนะนำตัวเป็นชื่อจริง นามสกุลในคลิปเลย อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆสะดวกเลยเนาะ อ่ะการบ้านวันนี้ของเราก็มี 2 อย่างนะคะ 2 อย่างตามนี้เนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาถามเราซื้อได้เลยนะคะ ทักเราถามเราซื้อได้เลยเนาะ อ่ะโอเค งั้นวันนี้เราซื้อสอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับวันนี้谢谢大家บ๊ายบาย。